สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพายภูเงิน family ค่ะ สองเช้า สองเช้ามาอาบน้ำ ภูเงิน ภูเงินครับ สวัสดีวันเด็กครับ เด็กน้อยภูเงิน สวัสดีวันเด็กครับผม <laughs> เด็กน้อย พาไปดูน้ำฝนกับคุณป้าอาบน้ำ ให้น้ำฝนถูน้อย น้ำฝนตัวแดงหมดแล้ว
มาหน่ะปะ เอา
ตัวแดงเลย
โอ้ โอ้ย ไม่อาบน้ำหลายวันแล้ว
หืมอาบทุกวันเลย
โอ้ อาบทุกวันได้ยังไงตัวแดงจริงๆ
อืมอาบอยู่แต่ไม่ได้ถูเนาะ
ไป ไป
แต่ละภูเงินไม่มาหาพี่สาวเลย
ไปไปไป ไปไป ไป ไป
น้ำฝนตัวใหญ่มาก
ไป ไป ไปมา
แววตา
ไปมา
ตาเหลือก ตาโลตาเหลือก
เดินถอยมากัน เดินหมุน เดินหมุนกัน มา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 
โอ้โห เล่นสายแล้ว <laughs> ไปดีกว่า ไปหาภูคู่ดีกว่า ภูเงิน เงินเอ้ย ทำอะไรเนาะน่ะเนาะ กินอึคุณแม่แล้วบอก พาเข้าไปหาภูเงินกัน เล่นอึคุณแม่ใช่ไหมนี่ ใช่ไหม มาแล้ว หูกลางมาเลย ใจเย็น ยังไงเสียงโซ่กระตุกเข้าไปหาคุณแม่เลย <laughs> ได้ยินเสียงคุณแม่ โอ้ยลอยภูนะนี่มาเล่นนี่ คือตัวหมุนออกลอกแท้ มาภูมาเร็ว ภูเงินมานี่มา ภูเงินมาหาพี่สาวแล้วนี่พี่สาวมาหาแล้ว นี่พี่สาวมาหาแล้ว ดูอาการไปไปหาพี่สาวมาเร็วมา มาเร็วมาเร็วไปหาพี่สาวเร็ว ไปไหม ไปไหมภู ไปหาพี่สาวเร็วไป
มามาเอาพอแล้ว
<laughs> เอาพี่ก่อนเอากลับมาใครกลัวกันแน่ภูกลัวบ่ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้วพี่สาวไปแล้ว ไปผูกไว้ในป่านะคะ ภูเงินกลัว มาสองตัวเลยกลัวเลยป่ะภู แหมเหมือนพี่สิริมงคลมาหาไม่กลัวเลยเนาะ หูกลางรอเลย เด็กน้อย <laughs> ตามตามตาม ตามคุณแม่ฮ้าว <laughs> สวัสดีวันเด็กน้อย เด็กน้อยภูเงินโหโหโห วิ่งชนเลย โอ้ดูหาง หางคุณแม่ใบเฟิร์น <laughs> กลัว คุณพ่อยังไม่เข้ามาถึงตัวเลยนะคะ แม้ทำทรงทำทรงกลัวเฉยๆหรอก แต่แต่ที่จริงๆน่ะไม่กลัวหรอกนะ ทำท่า โอ้ หางจะตีหน้า ทำท่าจะกลัวเอ้าภูกับพ่อขัดกันแล้วทีนี้นะ เอ้า <laughs> ดูดู ไม่ให้คุณพ่อปลดนะคะ คุณพ่อจะปลดเอาไปอาบน้ำกินน้ำ <laughs> มีเตะมีเตะ
อ๋อโอ้ย
<laughs> พ่อพ่อมาแล้วพ่อ <laughs> โอ้ยคือซนแท้ เดี๋ยวไปเล่นน้ำเล่นน้ำเดี๋ยวคุณพ่อให้เล่นน้ำ สเกิลหายเด้อ โอ้ตาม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  ไปแล้วไปแล้ว ถูต้นไม้ เมื่อกี้พี่สาวกับคุณป้าถูไปเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็มาที่ภูเงินกับคุณแม่ใบเฟิร์นนะคะ น้ำค่อยมา เอาอาบน้ำ เด็กน้อยอาบน้ำ โอ้โหโอ้โห ชูชามากเลย เออ โดนน้ำไหม เออ ออกการออกการ
มาฮะฮะเฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะฮะ
เออ ผู้ชอบมาก ถ้าได้เล่นน้ำนี่ โอ้ย ชอบชอบนะคะ เอาเอาเอา
โอ้
<laughs> โอ้ย สนุก สนุก เด็กน้อยสนุก
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
<laughs>
ย่า
โอ้ย
ไปเลย
สายพับ
นี่ก่อนนี่ไปเลย โอ้ย
โอ้ย ดูภูน้อย <laughs> ภูคุกโคลนเลยนะคะ เล่นโคลนเลย หลุด น้ำหลุด
มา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  เนี่ย ไปเนี่ยอ่อน มันรุดเลยนะ
สายมันพับ มันดันกลับขึ้น เออเฮ้อ ภูเงินซูซ่ามากเลย เออ เห็นคุณแม่ทำอะไรก็จะทำตาม เอามันก็บ่ไหลบัดนี้ โอ้ไหลอยู่ดิ โอ้โห ภูเงิน
โอ้ย เอาไปโอ้ยมัน เอาไป
คุณแม่ใบเฟิร์นห่วงกินมาก <laughs> อยากจะกินหญ้าอย่างเดียวเลย โอ้ย ภูแหม คือคือคักแท้ ภูเอ้ย <laughs> เอาเอาเห็นคุณแม่ทำอะไรก็ทำตามแล้ว อีกสักหน่อยก็ถูต้นไม้แล้ว อ่ะถูถูถูพูดเร็ว เออ คึกคักมาก สนุกอยู่เชือกเดียว เออ
โอ้ย
<laughs> โอ้ย ผูลื่นลื่นลื่น
เฮ้ย ยาก ไปลงไปลง
โอ้โอ้ <laughs> ภูเงิน สนุกบ่ น้ำไปด้วยโคลนไปด้วยนะคะตอนนี้ <laughs> โอ้ยคือมวนแท้ สนุกสนุก มีเด็กน้อยสนุกหนึ่งอัตราครับ
เฮ้ย ไปไปไป ไป ไป
<laughs>
ไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โหช้างน้อยตัวนี้แหม
อ๋อ ล้างขาให้ล้างขาให้
โอ้โหสนุกสนุก
เฮ้ย
ไปแล้ว
มามามาเฮ้ย
ไปแล้วพ่อ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> เอาจะพาลูกไปไหนนะ
เฮ้ย มา
โหวิ่งออกหน้าเลย โหคือเก่งแท้
ไปไปเอาน้ำเลย
โอ้วิ่งออกหน้าเลย
มา เออเออคนเก่งเร็วเร็วเอาเด็ดเนี่ย
<laughs> ไปไปไปตากแดดไป
มา
<laughs>
เก่งเหรอโอ้ แน่
อากุลร้องไห้จะมาด้วย <laughs> รออยู่นั่นแหละรออยู่นั่นแหละไม่ต้องมาหรอกคุณพ่อพาช้างออกเดินแป๊บเดียว <laughs> โอ้เดินเร็วจังเลย ตามไม่ทันแล้ว ไหนล่ะภูเงินหาย ภูเงินหายแล้ว <laughs> อือหือ <laughs> อังกูลก็ร้องไห้ตาม อยากมาด้วย เออเออคุณแม่ไม่ให้ออกห่าง <laughs> คุณแม่เอามือเบียดไว้นะคะ ไม่ให้เดินออกหน้า ให้อยู่ในโอวาท เออ หนูต้องวิ่งใต้ท้องคุณแม่แหละ ถูกต้องแล้วภูเงิน เฮ้ย เด็กห้าวมาก ห้าวทุกวันได้เล่นน้ำ เล่นน้ำแล้วก็ได้ออกมาเดินวิ่ง เสียงตุ๊บแต๊บตุ๊บแต๊บตุ๊บแต๊บเลย <laughs> เวลาเดิน เอาสับขาหลอกให้ทันนะภู อย่าสะดุดล้มนะ โอ้โห <laughs> เดินออกหน้าคุณแม่แล้ว โอ้โห อ้าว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  <laughs> ตามตามคุณแม่อย่างเดียวแล้ว ใจเย็นแม่เฟิร์นหางจะตีหน้าแล้วนี่ เอาเอาก็เดินเร็วแท้ <laughs> วิ่งเลยทีนี้นะ ภูวิ่งแล้วนะคะ ภูไม่ได้เดินแล้วนะคะ ตอนนี้ภูวิ่ง <laughs> เพราะว่าคุณแม่ก็ก้าวเร็วนะคะ ก้าวขาเร็วมาก โอ้โห <laughs> เดินอยู่ระหว่างสองขาหน้าคุณแม่ใบเฟิร์นเลยนะคะ ตอนนี้ ตอนแรกก็อยู่ใต้ท้องอยู่นะ <laughs> พอมาพักหลังๆนะคะ โอ้โห เดินออกหน้าแล้ว ปล่อยให้กินหญ้า
โอ้ยเออ
จะกลับบ้านไป กลับเข้าบ้านเลย
เฮ้ย มามามา สิมาเฮ้ย มามา
โอ้โห โอ้ย ตามคุณพ่อไปแล้ว
มามา นั่นเฮ้ย
<laughs> โอ้ยภู
เฮ้ย
ภูเหมือนเด็กออกเพิ่งออกจากป่าเลย
เฮ้ย
<laughs>
มาเข้ามามา
กินไม่ได้เด้อมันนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอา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 ตัวอะไรนี่เอาเอา
ลงมา
<laughs> มีการวิ่งกลับเข้ามาหาแม่อีกเอาเอาล้มล้ม โอ้ยเด็กน้อยเออเด็กน้อย สนสน เห็นนิ่งๆแบบนี้ซนนะครับ <laughs> ไม่กล้าเอาหางคุณแม่หรอก
เฮ้ยมา
ไปแล้วถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆน้องพายภูเงินด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงบ้านแล้ว <laughs>